ในวันถัดมาเบรดที่กำลังซ้อมต่อสู้อยู่ก็ได้เอาแต่หลบไม่ยอมชักดาบออกมา อาเนสที่เห็นแบบนั้นก็ได้บอกเบรดอย่างน้อยก็ชักดาบออกมาหน่อยสิทำแบบนั้นมันเสียมารยาทกับคู่ต่อสู้นะเบรดที่เห็นอาเนสก็ได้ถามเธอเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าอาเนสที่โดนถามก็ถึงกับเขินจากนั้นเบรดก็ได้เดินไปหาโซฟีพร้อมกับที่บอกนี่อาเนสฝากให้มาช่วยดูตอนฝึกด้วยน่ะโซฟีก็ได้ถามมันคือคำสั่งเหรอซึ่งที่จริงแล้วเบรดก็แค่อยากช่วยและอยากจะเป็นเพื่อนด้วยโซฟีก็ได้บอกฉันรู้จักแต่สิ่งนี้ซึ่งโซฟีก็รู้จักแต่การใช้มือเปล่าในการต่อสู้เบรดที่เห็นแบบนั้นก็เลยจะสอนวิชาดาบให้กับโซฟีหลังจากนั้นเบรดก็ได้สอนวิชาดาบให้กับโซฟีและดูเหมือนว่าโซฟีเธอจะซึมซับได้เร็วจนเธอสามารถใช้ทักษะดาบได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงโซฟีก็ได้ถามกับเบรดในตอนนี้เธอมีสิทธิ์ที่จะชนะอาเนสหรือเปล่าเบรดก็ได้บอกยังหรอกถ้าหากจะไปให้ถึงขั้นนั้นน่ะระหว่างนั้นโซฟีก็ได้บอกงั้นพรุ่งนี้ช่วยมาสอนอะไรเพิ่มด้วยนะในวันถัดมาเบรดก็ได้มาพบกับราชาราชาก็ได้ถามชีวิตในรั้วโรงเรียนน่ะเป็นยังไงบ้างเบรดก็ได้บอกตอนนี้ก็มีเพื่อนแล้วล่ะราชาที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้บอกเยี่ยมไปเลยแล้วที่เรียกว่าเพื่อนคือใครอย่างนั้นเหรอเบรดก็ได้บอกก็โซฟียังไงล่ะราชาที่รู้แบบนั้นก็บอกก็สมดีแล้วล่ะเธอน่ะแข็งแกร่งใช่ไหมล่ะแต่ว่าเธอนั้นก็ยังไม่สมบูรณ์ถ้าหากตามเป้าหมายแล้วถ้าหากสมบูรณ์แบบเมื่อไหร่ก็จะเหนือกว่านายยังไงล่ะเบรดที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ถามนี่มันหมายความว่ายังไงกันราชาก็ได้บอกไม่ใช่ว่านายรู้อยู่แล้วอย่างนั้นหรอเรื่องโปรเจกต์ผู้กล้าเทียมเพราะว่ามีคนอย่างนายที่เป็นผู้กล้าเราก็ต้องสร้างตัวตนแบบเดียวกันขึ้นมาได้และก็มีคนที่คิดแบบนั้นใช้ศาสตร์ต้องห้ามที่สูญหายไปในโบราณกาลกับมนุษย์ที่มีคุณสมบัติเป็นตัวตั้งต้นเพื่อทำให้สามารถเรียกใช้พลังของผู้กล้าได้ ซึ่งชื่อที่แท้จริงของเธอก็คือโซฟิเทียเฟมโตเป็นมนุษย์ทดลองลำดับที่ 12 เธอนั้นถูกปฏิบัติโดยเป็นตัวทดลองมาโดยตลอดเบรดที่ได้ฟังแบบนั้นก็โมโหนี่อย่าบอกนะว่าการทดลองนั่นแต่แล้วราชาก็ได้บอกไม่ต้องเป็นห่วงฉันได้ถล่มศูนย์วิจัยนั่นไปเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็ได้รับเธอมาอุปการะพอบอกว่าต่อจากนี้ไปเธอเป็นอิสระแล้วแต่คำตอบที่ได้กลับมาก็คือนี่คือคำสั่งเหรอก็ไม่รู้ว่าในตอนนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่านะเบรดที่ได้ฟังแบบนั้นก็รีบวิ่งออกจากห้องไปทันทีพร้อมกับที่พูดกับตัวเองเพื่อที่จะสร้างผู้กล้าขึ้นมาโซฟีเลยถูกแย่งชิงชีวิตปกติไปมันนั้นเป็นเพราะฉันเพราะว่ามีคนอย่างฉันอยู่ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปทวงชีวิตปกติคืนมาให้กับโซฟีเองแต่ว่าชีวิตปกติเป็นยังไงกันนะจากนั้นเบรดก็ได้วิ่งไล่ถามกับทุกคนในโรงเรียนว่าชีวิตปกติคือยังไงกันจนเบรดได้มาถามกับอาเนสอาเนสก็ได้บอกก็คุยกันสองคนเดินเล่นในเมืองหรือก็คือการเดทนั่นแหละเบรดที่รู้แบบนั้นก็ไม่รอช้ารีบไปหาโซฟีพร้อมกับที่ชวนเธอไปเดทในทันทีซึ่งโซฟีเธอก็ตอบตกลงที่จะไปเดทด้วยจากนั้นเบรดก็ได้มารอที่จะไปเดทกับโซฟีแต่แล้วก็มีอาเนสกับเพื่อนๆมาแอบดูพอโซฟีมาก็ได้บอกกับเบรดนะว่าเธอไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ จากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มออกเดทกัน ระหว่างที่เดินอยู่โซฟีก็ได้ควงแขนเบรด อาเนสที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับเก็บอาการไม่อยู่ เวลาก็ผ่านไปจนถึงตอนกลางคืน ทั้งสองคนก็ได้มานั่งอยู่ที่ลานน้ำพุ โซฟีก็ได้บอกวันนี้สนุกมากๆเลย ทำไมนายถึงต้องทำขนาดนี้อย่างนั้นหรอ เบรดก็ได้บอกเพราะเห็นว่าเธอเป็นเพื่อนยังไงล่ะ โซฟีก็ได้บอกนะว่าเพื่อนจะไม่มีอะไรปิดบังกัน ฉันนั้นมีเรื่องที่ยังไม่ได้บอกกับนายอยู่ ถ้าหากว่านายยอมเป็นเพื่อนกับฉัน ฉันก็มีเรื่องที่อยากจะให้นายฟังหน่อย ฉันนั้นไม่เหมือนกับคนทั่วไป จากนั้นโซฟีก็ได้เล่าเรื่องที่ตัวเองเป็นร่างทดลองการสร้างผู้มีพลังเสมือนผู้กล้าให้กับเบรดได้ฟัง ฉันนั้นเป็นร่างทดลองที่ไม่สมบูรณ์ พลังที่ได้รับมาก็คือสิ่งที่เรียกว่าพลังผู้กล้าเทียม ระหว่างที่พูดโซฟีก็ได้ใช้พลังให้กับเบรดได้ดู โซฟีก็บอกเธอไม่สามารถใช้พลังได้อย่างสมบูรณ์ ในขณะที่เบรดกำลังจะถามอะไรบางอย่าง โซฟีก็ได้หยุดเวลาเอาไว้ แต่เธอก็สามารถหยุดได้แค่10 วินาทีเท่านั้น โซฟีก็ได้บอกฉันมีชื่อว่าโซฟิเทียเฟมโต ร่างทดลองลำดับที่ 12 ฉันเป็นโมเดลสุดท้ายของโปรเจกต์ผู้กล้าเทียม ที่สามารถใช้พลังได้แต่เพียงหนึ่งเดียวอย่างมีขีดจำกัด หลังจากที่ฟังจบเบดก็ได้บอกงั้นฉันก็ไม่มีอะไรที่จะปิดบังเธอเหมือนกัน จริงๆแล้วฉันคือผู้กล้า ไม่สิ อดีตผู้กล้า ในตอนนี้ฉันไม่สามารถใช้พลังได้แล้ว ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ หากเธออยากจะโกรธฉันก็เชิญเลย โซฟีก็ได้ถามทำไมต้องโกรธด้วยล่ะ เบรดก็ได้บอกสาเหตุที่เธอต้องเกิดมาพร้อมกับพลังต้องสาปแบบนี้ก็เป็นเพราะฉัน จากนั้นเบรดก็ได้เล่าเรื่องราวในอดีตของตัวเองให้กับโซฟีฟัง เบรดก็ได้บอกฉันนั้นไม่อยากเป็นผู้กล้าเลย แต่เพราะฉันสามารถช่วยเหลือทุกคนได้ก็เลยไม่มีทางเลือก ถึงแม้ว่าฉันจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่สามารถปกป้องไว้ได้ทุกอย่าง คนที่ช่วยไม่ได้ก็มี ซึ่งคนเหล่านั้นก็ต่างโกรธเกลียดในตัวของฉัน ระหว่างนั้นโซฟีก็เข้ามาปลอบเบรด ต่อให้นายจะไม่ปรารถนาก็ตาม แต่ว่านายก็เป็นผู้กล้านะ หลังจากที่ฉันได้รับความช่วยเหลือจากราชา ฉันนั้นก็อยากรู้ว่าตัวเองนั้นคือตัวอะไรกันแน่ ก็เลยออกเดินทาง ฉันก็ได้พบกับผู้คนมากมายที่ผู้กล้าช่วยเหลือเอาไว้ นายควรจะภูมิใจในเรื่องนั้นนะ ฉันน่ะภูมิใจที่ตัวเองเกิดมาเป็นผู้กล้าเทียมมากๆเลยนะ ฉันอยากจะเป็นอย่างนายให้ได้เลย เบรดที่ได้ฟังแบบนั้นก็คิดได้ พร้อมกับที่บอกกับโซฟีไปว่า ฉันจะไม่กลุ้มใจเรื่องที่ฉันเคยเป็นผู้กล้าอีกต่อไปแล้ว จากนั้นทั้งสองคนก็ได้สัญญากันว่าเรื่องนี้จะเป็นความลับสำหรับเราสองคน
ああ、約束だ。俺たち二人だけの。
おまわりさん、こっちです。